อาการคือมันคันเวลาจะนอนเนี่ยคุณหมอมันคัน คัน คันมากๆ คันจนต้องเกาบางทีรู้สึกเกาจนแสบเลย แต่มันคันจริงๆ
พยายามทำน้องสาวเราให้มันแบบซับให้แห้งไม่ให้อับชื้นเนาะ
อา เป็นคุณสุภาพสตรีอายุ สี่สิบหก นะคะ บอกว่าอาการคันเนี่ยเป็นมา หก เดือนแล้วนะคะ มันก็คือคือนับไปนับมาเนี่ยมันประมาณนั้น
ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ยุ่ง
อืม
งานก็ยุ่ง ลูกก็ยุ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปพบคุณหมอ มาดูที่กางเกงในเนี่ยคุณหมอมันจะเห็นเป็น
ค่ะ
เอ่อ ผง ผงขาวๆอยู่บ้าง ที่เวลา เวลาสังเกตดู
อืม
อย่างเงี้ยมันคือเชื้อราไหม
ค่ะ
จะต้องรักษาอย่างไร แต่มันคันทั้งหมด
อืม
น้อง น้องสาวเนี่ยค่ะ คัน คันบริเวณที่มีขนบริเวณหัวเหน่าขาหนีบคันหมดเลย
อืม
ว่าอย่างนั้นค่ะ
ผงขาวๆไม่แน่ใจตกขาวหรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าคือถามว่า
เออๆๆๆๆ
ถามว่า เอ่อ ในเรื่องของคันช่องคลอดแล้วมีตกขาวไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะสัมพันธ์กับเชื้อราเนาะ เชื้อราได้มากที่สุดเนาะ เป็นเชื้อราในช่องคลอดแล้วก็นอกช่องคลอดนะคะ ซึ่งก็ถ้าเราคันมาหกเดือนแล้วถือว่าคันนานมากอะ หมอว่าไปตรวจเถอะนะคะ
เออคันนานค่ะ
ไปตรวจเถอะนะ จริงๆให้คุณหมอดูเลยนะ เขา คุณหมอเขาก็จะดูด้วยแหละค่ะว่ามันเป็นเชื้อราหรือเปล่านะ นะ หรืออาจจะเอาไปตรวจนะคะ ไปย้อมดูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นเชื้อราเขาก็จะมีการให้ยาทาภายนอกเพราะคันข้างนอกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นยาสอดข้างในนะคะ ไม่งั้นนะปล่อยทิ้งไว้บางทีเราไปเผลอเกาเกิดการติดเชื้อ
โอ้โฮ
แบคทีเรียอะไรขึ้นมาอีกนะคะ ยิ่งวุ่นวายไปใหญ่เลยเนาะ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าอันเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเชื้อราเนาะ มันก็จะมีสัมพันธ์กับในเรื่องของการดูแล เอ่อ หมายถึงว่ามีการอับชื้นบริเวณน้องสาวของเรา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการป้องกัน คือนอกจากเราจะสมมติว่าเราเป็นเชื้อราจริงเรารักษาและเราก็ต้องป้องกันด้วยนะ อย่างเช่น
อา
เอ่อ ไม่ให้มันมีอาการอับชื้นนะคะ เวลาทำความสะอาดนะเข้าห้องน้ำปุ๊บซับให้แห้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม ๆ
ในเรื่องของการ เอ่อ เอ่อ เวลาอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รีบซับให้แห้งนะคะ พยายามทำน้องสาวเราให้มันแบบซับให้แห้งไม่ให้อับชื้นเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดอย่างบางคนที่แบบชอบใส่แคฟรีอะ
อา
ใส่ หมายถึงใส่เป็นแผ่นอนามัยแบบบางแล้วกันเนาะ
อ๋อ ค่ะแบบเล็ก ๆอืม
แบบเล็กๆก็ไม่ใช่ว่าใส่แผ่นเดียวทั้งวันเลย
ๆค่ะ
เพราะมันมีการอับชื้นแน่นอน
<chuckles>
เออ ก็อาจต้องเปลี่ยนบ่อยหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า สอง วันละ สองสาม แผ่นเลยก็เปลี่ยนไปนะ ถ้าเกิดว่าแบบใส่ทั้งวันอันนี้อับชื้น ระบายอากาศไม่ดีแน่นอนนะ
อา
ก็ทำให้เกิดการอับชื้นได้นะคะ เนาะ กางเกงในที่เราใส่ก็ต้องเป็นระบายอากาศดีๆนะคะ เออ ไม่เอาที่มันระบายอากาศยากๆเนาะ
ค่ะ
บางทีเรามีตกขาวหรือมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้ามันระบายอากาศไม่ดีมันก็ทำให้เกิดอับชื้นอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็เกิดแบบ
ค่ะ
อืม เป็นพวกเชื้อราพวกนี้ได้
ค่ะ
นะคะ
ชุดชั้นในนี่ต้องเปลี่ยนบ่อยไหมคะคุณหมอ
อืม อืม
สำหรับคุณผู้หญิง โดยเฉพาะกางเกงในเนี่ยค่ะ
อ้าว มันก็ไม่ได้แบบมีกำหนดชัดเจนนะคะ เพราะคืออย่างงี้พี่อย่างคือหมายถึงว่าบางคนอ่ะมันมีเยอะไง
ค่ะ
หมายถึงว่ามีหลายชุด
อ๋ออือ
มีแบบ มีเยอะ มีเป็นสิบยี่สิบตัวอะไรอย่างเงี้ย
ๆ ๆๆๆๆ ๆ
เพราะฉะนั้นน่ะคือเอาเป็นว่าเราใช้จนเรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะค่ะ ๆ
เออ มันดูเก่าแล้ว แล้วมันก็ดูแบบ
<chuckles> พิจารณาด้วยตัวเอง <chuckles>
เออพิจารณาด้วยตัวเองไหมบางคนคือบางคนมีไม่กี่ตัวอย่างเงี้ย
เออค่ะ
แบบสมมติมีประมาณสัก สามสี่ ตัว แล้วมัน
อาๆ
มันใส่ซ้ำบ่อยๆอ่ะ
ๆ ๆ
มันก็เก่าเร็วถูกไหม อ่าเนาะ
ค่ะ
นะ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าดู ดูในแต่ละคนแล้วกันนะคะ แต่ว่าปกติอาจจะประมาณแบบปีนึงอะไรอย่างเงี้ยไหมบอกว่าคือแบบประมาณโดยเฉลี่ยนะ
อืม ๆ
อ่า ประมาณนั้น แต่ว่าสุดท้ายก็คือดูว่ารู้สึกว่ามันเก่าแล้ว
ค่ะ
มันเริ่มแบบ เออ หรือว่าอย่างบางคน อย่างถ้าบางคนเป็นตกขาวเนี่ย แล้วบางเกงในเป็นรู เออ เป็นรูแบบว่า เอ๊ะ มันไม่ได้โดนมดกัด
<chuckles>
มันไม่ได้โดนมอดอะไรไชนะ
ค่ะ
แต่บางที
ค่ะ
มันมีแบบสารคัดหลั่งของผู้หญิงอะค่ะ มันมีความเป็นกรดหน่อยๆนะ มันมีความกรดหน่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะทำให้เหมือนแบบกัดกางเกงในเป็นรู เมื่อไหร่กางเกงในเป็นรูแล้วก็
อาๆ ๆ ๆ ๆ
เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยค่ะ เออ ดูเป็นแบบเป็นตาม ตามนั้นแหละว่าเราดูรู้สึกว่า เออ เหมือนเสื้อผ้าเราอะที่เรารู้สึกว่า
<chuckles> ค่ะเออใช่
มันเก่าแล้วก็เปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
เออกางเกงในก็เหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะ ใส่วันนี้ ซักอาทิตย์หน้าบางคนนะคุณหมอ บางทีอะเป็นอย่าง
อืมอืม
เป็นอย่างงั้นก็มี หรือบางคนเดือนหนึ่งมีชุด ช ชุดชั้นในมีเยอะจริง แต่ว่าเดือนหนึ่งซักครั้ง
อืม
สอง ครั้ง เงี้ย คือเอามารวม ๆ รวม ๆ กันไว้ อะไรอย่างเงี้ยเคยมีคน่ถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช การถูกการทำความสะอาดก็สำคัญค่ะ
อืม
อ๋อ
ค่ะ อา
มันหลายอย่าง หลายปัจจัย ใช่ แต่ว่าในเรื่องของการซักเนี่ย
อือ
หมอคิดว่าอย่างที่บอก อย่างที่พี่ต่างบอกเลยว่า ถ้าไม่ควรทิ้งไว้นานเนาะ เพราะว่าบางทีมันมีการ
เออ
มันเป็นอะไรที่มัน มันไม่ มันไม่เหมือนเสื้อผ้า
<chuckles>
ชิ้นอื่นที่มันแบบ
ค่ะ
เออ มันอาจจะไม่ได้แบบสัมผัสกับพวกแบคทีเรีย หรือว่าอย่างตก อย่างผู้หญิงถ้ามีตกขาว มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ถ้าเราทิ้งไว้นาน
ค่ะ
มันก็มีการสะสมอับชื้อ แบบเชื้อโรคอะอยู่อะไรอย่างเงี้ย เออ อย่างน้อยแบบอาทิตย์ละครั้งไหม
ค่ะ
ที่รู้สึกว่าแบบ อ่ะ ยังพอแบบได้นะ
รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร